สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตร สอง ตัวถึง สาม ตัวบน ประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับงวดนี้นะเป็นงวดของ วันที่ สอง พฤษภาคม เราก็มา ตามดูสูตรต่างๆที่เข้านะคะ อาจารย์จะวางให้ตั้งแต่ สูตร สอง ตัวถึง สาม ตัวบนก่อนนะคะ เปิดเป็นคลิปแรก ส่วนงวดที่ผ่านมานั้นใครได้รับโชคบ้างคะ ก็อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับโชคก็ต้องสู้กันต่อไป ถ้ายังมีใจรักนะคะ ถ้าไม่มีใจรักแล้วเบื่อแล้ว เออเสี่ยงโชคมันถูกยากก็พักบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับคนที่ถูกนะคะท่านผู้ชมก็มีหลายท่านอยู่นะ ก็ สนับสนุนช่องมาก็มีบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ ขอเลขบัญชีก็มีนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยวางในคลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะ บางท่านก็แคปหน้าจอไว้ก็อาจารย์บอกแล้วค่ะว่าแคปหน้าจอไว้ถ้าใครแคปหน้าจอก็ได้รับโชคเลยเนาะ สูตรนะคะจะมี ทั้งบนและล่างที่เดินหลายสูตรเลยเนาะ เราก็มาค่อยๆตามเก็บข้อมูลทั้งบนและล่างไปก่อนนะคะ ส่วนคำเตือนของทางช่องนี่ก็ต้องเตือนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะ เรียนรู้สูตรต่างๆกันนะ เป็นการชอบส่วนบุคคลแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ สูตรแรกเนาะ อาจารย์เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็เจอทั้งบนและล่างนี่ค่ะที่ เอฟ ซี ขอมา อาจารย์ขอสลับการสอนดีกว่าเนาะ วันนี้สอนบนก็บนทั้งวันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ล่างก็ล่างทั้งวันแบบนี้ดีกว่าเนาะ สำหรับงวดเก่านะ ก็มีคน เช็คไปตามสูตรต่างๆก็มี คนมองสูตรที่อาจารย์เน้นให้ตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ เดี๋ยว หลายสูตรอยู่นะ อันนี้จะเป็นสูตร ร่ำรวยเงินทองนะคะ อาจารย์จะเปิดที่สูตรร่ำรวยเงินทองเนาะ เพราะว่ามันมีชื่อสูตร อันแรกนี่เลยนะคะ จะตามที่สูตรนี้เลย สูตรชื่อนะร่ำรวย เขียนไม่ค่อยถนัดเลย เช้าๆเนาะ มือไม้มันยังไม่ออกค่ะนี่ เราจะตามที่สูตรร่ำรวยเงินทองนะคะ สูตรนี้ ตัวเลขก็จะมีทั้งหมด เอ่อหกหลักนะคะ เป็นจุดจุดใหญ่นะแล้วก็มีสำรองไว้อยู่สองตัว แล้วก็ตัวที่ไม่มาอยู่สองตัวเหมือนกันสำหรับสูตรนี้ อาจารย์จะค่อยๆเอ่ออธิบายไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม งวดแรกเลย เดี๋ยว โอเค งวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะคะ อาจารย์คำนวณมาให้นะคะ ได้ที่ศูนย์หนึ่งสองห้าเจ็ดแปดออกมาที่แปดหนึ่งสองจะได้ร้อยสิบหน่วย แปดหนึ่งสอง เปิดที่สูตรนี้แล้วกันเนาะ เป็นตัวตั้งนะคะท่านผู้ชมสำหรับบน เราจะตามสูตรนี้นะ แปดหนึ่งสองก็จะได้เอ่อร้อยสิบหน่วย นี่ค่ะ เป็นงวดแรก ต่อไปงวดที่สองนะคะ มันมีทั้งหมดหกตัวนะคะ ก็คือ ศูนย์หนึ่งสองห้าเจ็ดแปดได้ล็อกเดียวกัน ออกมาที่สองศูนย์สอง อาจารย์ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนช่องเข้ามาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณไปยัง เอฟ ซี จังหวัดจันทบุรีนะคะ ส่งทุเรียน มังคุดนะคะ แล้วก็ลองกล่องมาให้อาจารย์รับประทาน โอเค ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะ ต่อไปงวดที่สามนะคะ ออกมาที่สี่สี่หก นี่ค่ะ สี่สี่หกได้ร้อยสิบหน่วยเนาะ มีร้อยสิบหน่วยใช่ไหม สี่สี่หก ต่อไปนะ งวดที่สี่ เจ็ดแปดเก้าสองสี่ห้าออกเก้าห้าหนึ่งนะ อันนี้จะได้ ร้อย กับสิบ ถ้าเป็นคู่โต๊ดนี่มัน มันเข้าทุกงวดเลยนะ ถ้าเป็นโต๊ดนะคะท่านผู้ชม แต่มันก็จะหลายตัวเนาะ มันก็จะหลายตัว เราสู้เรียนไปก่อนดีกว่า แล้วก็หาตัวยืนนะ เหมือนว่าที่แล้วที่อาจารย์จับให้ หาตัวยืนให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยว่ากัน ต่อไปงวดที่ห้า แปดเก้าศูนย์สามห้าหกออกเก้าเก้าศูนย์อีกกลับมาร้อยสิบหน่วย เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์นะ ร้อยสิบหน่วย ค่ะ งวดที่หก สองสามสี่เจ็ดเก้าศูนย์นะออกศูนย์เก้าเจ็ดมาเรียงเรียงกันอยู่นี้เลยศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์ เก้าเจ็ดสามตัวเลย เราก็ได้มาที่ ร้อยสิบหน่วย ค่ะสามตัวนี้ ต่อไปงวดที่เจ็ดนะงวดที่เจ็ด เลขที่ออกมานะคะเจ็ดห้าเจ็ดตัวเลขเราก็ทำได้มาเจ็ดแปดเก้าสองสี่ห้าอันนี้เป็นหวยหามนะเจ็ดห้าเจ็ด นี่ค่ะก็มีเจ็ดกับห้า เราก็ได้ร้อยสิบหน่วยเหมือนกันร้อยสิบหน่วย ต่อไปงวดที่แปด อาจารย์คำนวณมาได้ที่เจ็ดแปดเก้าสองสี่ห้าออกห้าสี่สี่ฮะ อันนี้ก็ร้อยสิบหน่วยเหมือนกัน ห้าสี่สี่ตัวเลขที่ออก อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆกันนี่นะ งวดที่เก้า ก็ คำนวณมาได้ล็อกเดียวกันเลยถึงสามงวดเลยนะคะก็คือเจ็ดแปดเก้าสองสี่ห้า เก้าเจ็ดเก้านะตัวเลขที่ออกเก้าเจ็ดเก้า อาจารย์จะใส่สีตัวที่เข้าให้เก้าเจ็ดเก้านะ แล้วก็ ถ้าเราเรียบเรียงไปมันก็จะได้ร้อยสิบหน่วยนะคะ ตัวนี้ ต่อมางวดที่สิบ แปดเก้าศูนย์สามห้าหกนะคะตัวเลขที่คำนวณมาได้ทั้งหมดหกตัวในอยู่ในแนวทางของชุดมาตรฐานนี่ก็จะออกมาที่ศูนย์หกสามนะคะศูนย์หกสาม ศูนย์หกแล้วก็สาม เราจะอิงทั้งหมดหกตัวนี้เป็นหลักไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะมีตัวเสริมทั้งหมดสองตัวนะเพื่อทำให้สูตรไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวที่ไม่มีอีกสองตัวนะไม่มา คือไม่ติดบนไว้ง่ายนะ เป็นเลขอะไรบ้างก็เรียบเรียงนะคะ อาจารย์จะจัดการทำให้แบบเรียบร้อยเลยเนาะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม งวดที่สิบเอ็ด เจ็ดแปดเก้าสองสี่ห้านะคะเจ็ดแปดเก้าสองสี่ห้าออกสามเก้าห้าอันนี้ได้เก้ากับห้านะคะไม่มีหลักร้อยถ้าอยู่ในแนวทางของหกตัวในชุดมาตรฐานนี่นะ ก็ได้เก้ากับห้า ขาดเลขสามไปนะ มันจะได้แค่สิบกับหน่วยนะ ถือว่าสูตรนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะท่านผู้ชมเราลองตามสูตรนี้ดูสำหรับงวดวันที่สองพฤษภานะ ยึดไว้เป็นหลักก่อนนะแต่เราก็ต้องเรียนสูตรอื่นๆเพื่อเราที่จะมาดึงสูตรนี้เหมือนกัน งวดที่สิบสอง แปดเก้าศูนย์สามห้าหกออกหกศูนย์สามนะ หกศูนย์สามก็จะได้ร้อยสิบหน่วย อ่ะวันนี้ก็ร้อยสิบหน่วย หลุด หลุดแล้วก็กลับมาเข้านะ หลุดออกไปจากสามตัวในหกตัวนี้ แต่อาจารย์ก็บอกแล้วว่าปรับให้นะตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วว่าเราต้องรู้ว่าอันไหนอยู่ในล็อกที่เราทำหกตัว แล้วเดินดี แล้วสำรองสองตัวแล้วก็ไม่มาสองตัวนะ หกสองหกนะเลขที่ออก คำนวณมาได้ห้าหกเจ็ดศูนย์สองสาม หกสองหกเลขที่เราต้องการหกอยู่นี่สองอยู่นี่นะแล้วก็หกนี่ ก็ได้มาที่ร้อย สิบหน่วย ถ้าเทียบหกตัวนี้ก็หลุดไปแค่สองงวดเองนะหลุดไปแค่สองงวดหลุดหน่วยไปงวดหนึ่งหลุดร้อยเป็นไปงวดหนึ่งแต่ถ้าเป็นคู่โต๊ดนี่เข้าทุกงวดเลย โต๊ดก็คือไม่ปักหลักนะคะนะท่านผู้ชม ต่อไปงวดที่สิบสี่ หกเจ็ดแปดหนึ่งสามสี่เนี่ยออกสี่แปดหนึ่งใช่ไหมสี่แปดหนึ่งเนี่ยงวดนี้ การใส่สีให้นะที่สี่ที่แปดที่หนึ่ง เราก็ตามมาเนาะสี่แปด เนี่ยตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม มันจะมีการ ครอบตัวเลขสามนี้ไว้นะตัวเลขสามตัวนี้โดนครอบไว้อาจารย์มั่นใจเลยเมื่อที่แล้วให้วิ่งไปเลยนะคะวิ่งเน้นไปสองตัวที่เก้ากับสาม เก้าจากเลขวิ่งตัวเดียวนะคะแล้วก็สามจากเอ้ยเก้ากับห้านะเก้ากับห้า แล้วก็สำรองอีกตัวหนึ่งคือศูนย์นะ ศูนย์นี่ก็มาแรงนะคะท่านผู้ชมไม่บนก็ล่างแต่อาจารย์คิดว่ามันน่าจะอยู่บนมากกว่าสรุปแล้วไม่มีทั้งบนทั้งล่างเลยนะสรุปไม่มีทั้งบนทั้งล่างเลขที่มาก็ตามนี้เลยตามคาดด้วยนะคะท่านผู้ชม งวดที่สิบห้าเนี่ยนะคะ แปดเก้าศูนย์สามห้าหกเห็นไหมคะมันจะมีดอกจิกอยู่ตรงที่เป็นเลขห้าอาจารย์ให้ห้าตัวนี้เป็นตัววิ่งนะคะจากสูตรดอกจิกตัวนี้แหละ แล้วก็ เลขวิ่งอ่าตัวเดียวนะคะจะได้ที่เลขเก้าอ่าเก้าก็มาห้าก็มาและยังมีศูนย์กับสามเนี่ยก็มีเก้าศูนย์สามห้าเลขที่หมายตาไว้นะ อีกตัวหนึ่งอาจารย์ยังไม่ทราบว่าจะเป็นตัวไหนอาจจะบางทีบอกว่าอาจจะเอาเป็นแนวทางของเลขหนึ่งก็ได้นะที่มันอยู่ในส่วนของสูตรอื่นๆนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คิดไปคิดมาคิดไปคิดมามันก็ได้อยู่แค่เก้าศูนย์สามแล้วก็ห้าอยู่แค่นี้เลยเลขเนี่ยมันอยู่สี่ตัวนี้งวดที่แล้วนะ คือเรียนไปหลายสูตรแล้วค่อยวางสูตรนี้ให้ท่านผู้ชมก็ได้ไปแบบง่ายๆนะคะท่านผู้ชมเนี่ยงวดที่แล้วอาจารย์หาได้แค่เก้าศูนย์สามห้าแค่นี้เองนะเลขแปดตัวนี้ก็ไม่เด่นด้วยซ้ำไปแต่อาจารย์จับให้นะคะจับให้ เลขหกตัวนี้ก็เหมือนกันก็จับให้ แต่ว่าเน้นอยู่แค่สามตัวนี้อาจจะเป็น เก้าศูนย์สาม หรือว่า เก้าศูนย์ห้า หรือว่า เก้าสามห้า นะคะ ที่ผ่านมางวดที่แล้ว แต่ ในสูตรนี้อาจารย์จับให้ถึงถึงสามตัวเลยมี ห้าเก้าแปด ตัวนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะของเก่า อันนี้เรามาเรียนตรงสูตรนี้ก่อน ออกมาแล้วนะที่ ห้าเก้าแปด อ่าเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วด้วยนะ ประกาศมาเรียบร้อยแล้ว รางวัลที่หนึ่งนะ เก้าสี่สาม ห้าเก้าแปด สองตัวล่างก็คือ เจ็ดเก้า นะคะ อาจารย์ให้ไปที่ หกเจ็ด นะ หกเจ็ดหก ก็กระดกเป็นเก้าไปเรียบร้อยนะหกเจ็ดเจ็ดหก ให้ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็ เออ เก้า เอ้ย หกสามสามหก นะท่านผู้ชมตัวเน้นๆนะ ล่างนี่ถือว่าสูตรนี่หลุดนะคะท่านผู้ชม แต่สูตรหลักสิบในชุดมาตรฐานนี่จะเป็นหกเจ็ดแปดนะ ไม่หลุดนะคะ อาจารย์ก็เอามาตรฐานไปชนกับสูตรยอดนิยมนะคะ ยอดนิยมมันมีเลขหกนะ มันไม่มีเลขเจ็ดท่านผู้ชม เลขที่อาจารย์ฟันไปให้ล่างก็เลยหลุดไปเนาะ แต่บนนี้ไม่หลุดนะคะ ห้าเก้า ห้า ตัวนี้มาตามที่อาจารย์คาดเลยเนาะ ห้า เก้า แปด เราจะเห็นเลขแบบนี้ได้ต่อเมื่อเราคำนวณหลายๆสูตรนะคะ บางครั้งมันก็หายาก ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะคะ ห้าเก้าแปด ก็ถูกไปสำหรับงวดที่ผ่านมาตัวนี้นะ ห้า ร้อยสิบหน่วยเลยนะ ห้าเก้าแปด โอ้เราอาจารย์นี่ชอบ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้า เลยนะท่านผู้ชม เก้าศูนย์ห้า ฟันให้แค่ชุดเดียวนะ หนักๆเนี่ยนะ แล้วก็จะมี เก้าสามห้า แล้วก็ เก้าศูนย์สาม นะคะ มีอยู่แค่นี้ ที่เน่งเน่งเน่งเลยนะ มันมาเลขแปดที่มาแทนตัวตัววิ่งตัวเดียวที่เป็นเลขสามมันไม่มานะคะท่านผู้ชม มันมาเป็นเลขแปด ก็ต้องหาตัวตายตัวแทนเนาะ ของเก่านะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เลย อาจารย์ก็ ทำให้ดูนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะ ตามนี้เลย ของเก่านะห้าเก้าแปดออกมาแล้วนะ ห้าเก้าแปดเนี่ยอาจารย์เน้นอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม ดาวไปให้เลขเก้ากับเลขห้า แล้วถ้าจับให้นะคะท่านผู้ชม นี่อาจารย์จับให้ตามนี้เลย ห้าเก้าแปด ตัวแรกเลย จับเป็นโต๊ดให้นะ ห้าเก้าแปด ใช่ไหมท่านผู้ชม นะออกมาแบบนี้เลย ตรงๆเลยนะคะ ห้าเก้าแปด มี เอฟ ซี ถูกหลายท่านเลย ห้าเก้าแปด แล้วก็มี ห้าเก้าศูนย์ นี่ ห้าเก้าสาม ห้าเก้าหก นี่ ส่วนใหญ่คนจะไปเน้นตัวนี้กันนะคะ ห้าเก้าสาม เพราะมันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งมันได้เลขสามนะท่านผู้ชมสามตัวนี้มันไม่มา มันมาเป็นเลขตัวแทนก็คือเลขแปด นี่ ตามนี้เลย ไขได้บ้างนะ และตรงนี้ก็คือนอกรอบได้ห้านะ แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านได้เก้า แล้วก็เสริมทับก็เก้าเนี่ยอาจารย์ฟันไปเก้า เก้าแล้วก็ห้า อีกตัวหนึ่งก็จะมีเลขสามหรือว่าเลขศูนย์อะไรเงี้ยมาเสริมเข้าไปอยู่ในนี้ ใครอยากได้เลขเหล่านี้ก็กดติดตามนะคะ กดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เอฟ ซี ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยอาจารย์ถึงจะ บอกให้นะว่างวดนี้จะเป็นเลขอะไรนะคะงวดนี้จะเป็นเลขอะไรโอเคตามนี้เนาะ ทีนี้เรามาตามต่อนะคะเห็นไหมมีใครถูกบ้าง เอฟ ซี ถูกหลายท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ที่เขาตั้งใจเรียนแล้วก็บางท่านก็สนับสนุนช่องมาอาจารย์กราบขอบพระคุณเลยนะคะ อ่าเรามาดูงวดนี้เลย งวดนี้ตัวเลขนะคะได้ตามนี้นะคะท่านผู้ชม เอ่อได้นะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกมาเรียบร้อยแล้วนะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เป็นสาม แล้วสามนี่ต้องบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งสองสาม หกแปดเก้านะคะจำนวนที่บวกมาทั้งหมดสิบหกงวดยังไม่มีงวดไหนที่เริ่มที่เลขหนึ่งเลยนะคะ มีแต่เริ่มที่เลขแปดในหลายครั้งเลยเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขหกอย่างเงี้ยนะคะขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเพิ่งงวดนี้งวดแรกนะคะท่านผู้ชม แล้วทีนี้เราก็อย่าลืมตัวเลขสำรองที่เราจะต้องกันไว้ก็คือสองตัวอาจารย์ยังไม่บอกว่าเป็นเลขอะไรนะคะสองตัว แล้วก็เลขที่ไม่มีอีกสองตัวเหมือนกันคือไม่มาบนคือดับบนนั่นเองนะคะจะมีทั้งหมดสองตัว ก็ ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี กดติดตามช่องไว้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้อีกทีหนึ่ง อาจารย์งวดที่แล้วเนี่ยฟันให้หวยน้อยที่สุดเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะเลขเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สี่ชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ทำได้สี่ชุดเนื่องจากว่าเราเราได้เลขเก้ากับเลขห้าเป็นตัวยืนอาจารย์จะยืนเก้ากับห้าใช่ไหมคะเลขวิ่งนะเก้ากับห้าซึ่งมันอยู่ในกรอบของตัวเลขตรงนี้ด้วยนะคะเก้ากับห้าเพราะฉะนั้น แล้วก็อยู่ในพวกนอกรอบนี้ด้วยเราต้องเรียนหลายสูตรก่อนที่เราจะฟันนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ตามนะกดติดตามอาจารย์ไว้ก่อนเนาะอาจารย์แจกตัวเลขไปก่อนนะคะสำหรับงวดนี้ นะคะของเก่านะเนี่ย ของเก่านะอาจารย์ให้ไปวิ่งนะคะ ให้ไปที่ห้ากับเก้าอ่ามีนักวิ่งแล้วใส่รองเท้าผ้าใบก็ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยมันไม่ใช่ว่าอาจารย์จะฟันให้ถูกทุกงวดนะไม่ใช่นะคะให้วิ่งไปห้ากับเก้าออกมาห้าเก้าแปดนะห้าเก้าแปด ก็โดนไปเนาะ ถ้าใครเอามาเอามาส่วนที่ได้มาห้ากับเก้ามายืนแล้วก็ส่วนที่เหลือมาใส่มันก็จะง่าย แต่ถ้าเรามาจับเอาหมดนี่เลยนะท่านผู้ชมจับ จับทุกตัวเราไม่มีหลักยืนมันก็จะเยอะแล้วมันก็จะเลอะเทอะไปเลยนะเราก็ต้องใจเย็นเรียนก่อนนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็เข้ามาหลายสูตรเลยเนาะ งวดนี้นะคะวิ่งรอก่อนค่ะอาจารย์บอกให้รอก่อนนะเราต้องเรียนหลายๆสูตรก่อนนะคะถึงจะมาฟันได้แล้วส่วนเกินจากสองตัวนี้ไปอีกสองตัวเป็นเลขอะไรนะคะแล้วก็ตัวที่ไม่มาอีกสองตัวก็จะรอดูก่อนว่า สำหรับงวดนี้จะมีหนึ่งร้อยสิบหน่วยปรากฏอยู่ในเลขทั้งหมดอันนี้มีทั้งหมดหกตัวเพิ่มอีกสองตัวก็เป็นแปดตัวจะมีทั้งหมดแปดตัวนะคะท่านผู้ชมแปดตัวที่จะเข้าทุกงวดเลยแบบไม่หลุดเลยเพราะว่ามันจะมาเสริมงวดเหล่านี้นะคะ งวดที่ สี่นี่นะเก้าห้าหนึ่งไม่มีเลขหนึ่งนะคะเสริมเข้าไปเพื่อให้มันเข้าทุกงวดแล้วก็สามเก้าห้านี่ที่ไม่มีเลขสามนี่นะมันก็จะเป็นทั้งหมดแปดตัวนะคะ ตามจริงแล้วมันไม่ได้อยู่ในล็อกเดียวกันไอตัวที่เสริมนะ ตั้งแต่งวดนี้ก็เข้าไปเนาะอาจารย์ยังไม่ได้ใส่เครื่องหมายถูกนะอันนี้เพิ่งทำสดๆร้อนๆออกมาให้เลยนะเนี่ย นะคะ นี่เข้าไปแล้วตัวนี้ถ้าเราใช้แค่หกตัวมันจะหลุดไปใช่ไหมมันจะไม่ถูกสองงวด แล้วมันก็จะกลับมาเดินงวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามแล้วก็งวดที่สี่ซึ่งเป็นงวดที่แล้วนี่ค่ะตามนี้ เดินดีเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับ งวดนี้นะคะเกิดใครตามช่อง Me De Channel นะสูตร สูตรร่ำรวยเงินทองนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ ก็จะ สู้กันต่อไปเนาะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะสู้ไปกับอาจารย์ก็สู้ไปด้วยกัน ตามจริงแล้วก็อาจารย์ก็ไม่ทราบว่าเลขมันจะออกอะไรนะ ก็ทำไป ตามตามความชอบของหลากหลายสูตร นะคะเราต้องไปตามสูตรข้อมูลบนนะแบบสี่ตัวเดินดีนะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์อาจจะแบ่งแยกออกไปลงทีละสาม สามสูตรสามสูตรให้นะและจะเขียนให้ไปทีละสามสูตรเพื่อที่เราจะสไลด์ดูตัวเลข หาทางเลขแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยหาทางเลขลักษณะแบบแบบนี้ ด้วยกันนะทำด้วยกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ค่อยมาสรุปรวบยอดทีเดียวสิบแปด สิบแปดสูตรหลังจากที่เราสไลด์ไปทีละสามสูตรสี่สูตรนะอาจารย์จะไม่ใจร้อนวางให้ทีเดียวสิบแปดสูตรเลยนะ สำหรับงวดเลขวิ่งนะใครอยากได้อย่างห้ากับเก้านี้ก็ต้องตามนะคะท่านผู้ชมบางครั้งเลข เราก็ไม่มั่นใจว่าไอ้เลขตัวเดียวอะไรแบบนี้มันจะเข้าหรือเปล่าเราต้องดูหลายสูตรผสมประสานกันอาจารย์จะมา ใส่ให้หลังจากที่มั่นใจแล้วนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่มั่นใจส่วนดับนะ งวดที่แล้วนะคะดับ อ่าใครอยากรู้ตัวเลขตัวโนเนาะเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเอาที่อยู่ในกล้องเนี่ยนะ งวดที่แล้วดับสองเนาะ โนทุกหลักเลยนะร้อยสิบหน่วย สอง ค่ะ อ่า ออกมาที่ห้า ห้าเก้าแปดนี่เอาอยู่นะ สองตัวนี้ ใส่สีนี้แล้วกัน ตามจริงเลขดับอาจารย์ชอบใส่สีเหลืองๆนะ เลขดับ เลขสองเนี่ย มันจะไม่มีฮะ ตัวนี้ก็คือ อยู่ไปนะ สำหรับงวดนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอเวลาเดี๋ยวดูเวลาแป๊บนึงเอาหาก่อนนะคะ เอาตัวไม่มาก่อนแล้วกัน เลขดับ โอเค เจอพอดีเลยเนาะ อ่า ไม่ต้องสไลด์ย้อนไปเยอะนะ ดูงวดที่ห้าสิบเอ็ดเลยนะ ห้าสิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ งวดที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองไล่มานะคะ ดับเอาอยู่นะ อยู่ทุกงวดเลย ยังไม่หลุดนะคะ สำหรับสูตรนี้จนถึงงวดที่แล้ว หกสิบสอง ใช่ไหม เลขสอง อยู่ อันนี้งวดนี้เลขสี่นะคะท่านผู้ชม เลขสี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเลขหกที่อาจารย์บอกไป มันก็เอาอยู่ใช่ไหม หกใช่ไหม งวดนี้ก็ตามอาจารย์ตามมาเรื่อยๆเลยนะ จนถึง ถึง ถึงงวดนี้แล้วนะคะ ประมาณยี่สิบงวดแล้วเนี่ย ยี่สิบงวดแล้ว อันนี้เอาอยู่ทุกงวดเลยถึงยี่สิบงวดเป็นเลขเจ็ดนะ จำไว้กับอันนี้ อันนี้ก็เลขสี่ เขียนไว้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเขียน เขียนสองกับหกไว้เนาะ แล้วก็เขียนสี่กับเจ็ดนะ สองกับหก อันนี้ตรง ตรงนี้ก็คือสี่ใช่ไหม ตรงกันตรงนี้คือสี่ สี่นะ งวดนี้เป็นเลขสี่ ตะกี้อาจารย์บอกสองกับ สองกับหกเนาะ เขียนไว้อย่างนี้แล้วกัน คือตัวที่ไม่มานะ เอาอยู่ทั้งสองสูตรเลย นี่สองสูตรนะ อันนี้กับอีก อีกตัวหนึ่ง ก็คือเลขเจ็ด โอเค ถ้าเราเจอสองตัวนี้เราก็ เรามีโอกาสตัด ตัดทิ้งไปได้เลยนะ อันนี้เจ็ดกับสี่นะ งวดที่แล้วหกกับสองเอาอยู่นะ งวดนี้สี่กับเจ็ด โอ้ ใจดำเนอะท่านผู้ชมเนอะ ใจดำใจร้ายนะ ไม่มีเลยให้เราตัดทิ้งไปบ้าง ไม่มีนะคะท่านผู้ชม มันจะไปอาจจะอยู่ในกรอบของตัวเพิ่มขึ้นมาอีกสองตัว ใช่ไหม ตามนี้นะ จะลืมเว้นไม้บรรทัดเนาะ บางทีทำแบบนี้บางทีดูไปดูมา ตาก็เริ่มลายนะคะท่านผู้ชม นี่แหละของงวดนี้ เราจะไม่ใช้เลขวิ่งเจ็ดกับสี่แน่นอนนะคะท่านผู้ชม เราต้องเป็นตัวไหนยัง ไม่ทราบได้เนาะ โอเค สองตัวนี้เราจะไม่ใช้แล้ว อาจจะมีเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง เพราะสูตรนี้มันจะไม่มาสองตัว มันจะเพิ่มไปอีกสองตัวเป็นหกตัว เป็นแปดตัว หกแล้วก็บวกสองเป็นแปด ไม่มาสองตัว อ่า โอเค เดี๋ยวก็จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ อาจารย์ตามแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะ จากคลิปนี้แล้วไป สูตรไหนต่อ เดี๋ยวขอเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ก่อนนะคะ ตามนี้เลย อาจารย์จะไม่เปิดกว้างให้แคปให้ เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอนะ เนื่องจากว่า เออมันจะมีความลับอยู่ทางฝั่งขวามือนะ เดี๋ยวให้ทุกคนกดติดตามนะ ช่องแล้วค่อย ค่อยไปตามหาตัวเลขนะคะ นี่ อาจารย์ก็ภูมิใจนะคะท่านผู้ชม เลขน้อยตัวนะสำหรับช่อง Me De Channel มีแค่ห้าเก้าแปด ห้าเก้าศูนย์นี่ค่ะห้าเก้าสาม ห้าเก้าหก มีอยู่แค่นี้นะ ตามนี้เลย แล้วก็ตัว ดับก็คือ ตัวดับสองนี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามไปด้วยด้วยชุดเหล่านี้ นะคะ อาจารย์ฝากตัวเลขเริ่มต้นที่หกตัวนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้า อ่ะ แล้วก็จะเพิ่มมาอีกสองตัว แล้วก็ตัวไม่มีอีกสองตัว ตามนี้เลย ตามนี้นะคะ มีใครสงสัยอะไรยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์คุยกับอาจารย์ได้นะ ตามช่องหลังบ้านนะคะ หน้าเดสบอร์ด เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไป อ่านอีกทีหนึ่งว่าใครอยากได้สูตรไหน สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝาก สองถึงสาม ตัวบน มีทั้งหมด หก ตัวนะคะ สำรองอีก สอง ตัวแล้วไม่มา สอง ตัว รวมทั้ง สอง ตัวนี้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ